ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพรังมนสิกโรมาอนุปติ
ปัชชามา
จากธรรมในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลังสาสาโนปฏิปติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลายอิมัสสะเกวรัสสะทุกากันทัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ
ขอให้ความ
ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลายจงเป็นไปเพื่อการทำที่
สุดแห่ง
กองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดจิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นสัทธาคารสมานาคาริยังปปชิตา เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ตัสมิงภควติพรหมจริยังจรามาประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตังโนพรหมจริยังอิมัสสะ
เกวรสะ
ทุกขาขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้ง
สิ้น
นี้เถิด ต่อไปก็เปิดไปหน้าที่สิบเก้าดูบทตรวจน้ำตอนเช้า มุญญาสิทธานิกตัสสายานัญญานิกตานิเมน
เต
สัญจภาคิโนหนตุสัตตานันตาปมานกา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยาทิฏฐาวาอัญเยมชัตตเวริโน คือจะเป็นสัตว์เราใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เราอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาดิทันติโรกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัญเจกจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์
กำลังท่องเที่ยว
อยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏิทานังเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เราได้รู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เรานั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เราได้ยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เรานั้นให้รู้ มายาทินานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะพนตุเตสาสาสิสตังสุภา เพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งพวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร
อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ
จงถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด ต่อไปเปิดไปหน้ายี่สิบสาม บทแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้
พยาบาท
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด จบทำวัดเช้าต่อไปก็ตั้งใจปฏิบัติร่วมกัน จนกว่าจะได้เวลาอันสมควร